มาดูบ้านพักของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์กัน สีเตมาเส็ก โอ้นี่บ้านพัก นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งตรงข้าม นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ ถนนออร์ชาร์ดโรด ที่เขา เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆอนุสรณ์สถานนะครับ สร้างขึ้นมาเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบหกปีที่แล้ว ว่าจะเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ยังไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนไปพักจริงจังเลยครับ นะก็เลย เป็นแค่อนุสรณ์สถานมากกว่านะครับ ที่เราเห็นข้างหน้านี่คืออีสทานาพาร์คนะครับอีสทานาพาร์ค อยู่หน้าถนนทำเนียบของนายกรัฐมนตรี แต่ยังไม่มีนายกคนไหนไปอยู่นะครับอย่างที่ว่า สีเตมาเซกนี่ก็เป็น ภาษาชวานะครับแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองของเตมาเซก เตมาเซกนี่เป็นชื่อเรียกของเอ่อ สิงคโปร์ ตามภาษาชวาสมัยก่อนนะครับ